สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเจ๊เอ๋นะคะ เจ๊เอ๋ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้เจ๊เอ๋จะมารีวิวนะคะฟอร์ดรุ่น Next Gen ตัวนี้จะเป็นรุ่น DBL XLS นั่นเองนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 879,000 บาทนั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ สีที่มีให้เลือกนะคะ มีทั้งหมด 5 สีนะคะ จะมีสีดำนะคะ สีบรอนซ์เงิน สีเทา แล้วก็สีขาวนะคะ แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะคะที่มีให้เลือกนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ ว่าคันนี้เจ๊เอ๋ได้ทำการแปลงโฉมอะไรให้เขากันบ้างนะคะ มาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าของเราได้เปลี่ยนในเรื่องของตัวกระจังหน้านะคะ ที่เป็นตัวอักษร FORD นะคะ เป็นสี two-tone นั่นเอง เป็นดำตัดด้วยสีแดงนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟจิ๋ว 3 จุดนั่นเองนะคะ อยู่ตรงกระจังหน้า แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงด้านหน้านะคะ ที่เราเปลี่ยนให้เป็นในเรื่องของติดตั้งเพิ่มให้เป็นตัวสกู๊ปหน้านั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงฟิกนั่นเอง เป็นรูปมาแต่งนะคะ แล้วก็เป็นสี two-tone เป็นดำด้านตัดด้วยดำเงานั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่ชอบเป็นสีนี้หรือว่าสัตว์ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวไฟหน้าของเรานะคะ ตัวไฟหน้าเจ๊เอกก็ ตัวไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็น multi reflector LED นั่นเองมาพร้อมกับตัวครอบไฟหน้านั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกตัวนี้ก็มากับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ในตัวนี้นะคะ ยังมีห่วงลากจูงมาให้ด้วยนะคะ1ห่วงนั่นเองนะ มาชมในส่วนของตัวด้านข้างกันบ้างที่เราติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นในเรื่องของตัวคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วนั่นเองนะคะ พร้อมตีหมุดให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคิ้วล้อเนี่ยเรามีให้เลือก 2 แบบนั่นเองจะเป็นคิ้วล้อสี เป็นพื้นเรียบก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตีหมุดก็ได้ ในส่วนของตัวล้อยางนะคะ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนล้อยางจากยางเดิม เป็นยางขนาดอยู่ที่ 18 นิ้วนั่นเองนะคะ ตัวนี้หน้ายางของเราจะอยู่ที่ 265/60 R18 นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับยาง โทษทีค่ะ อันนี้มาพร้อมกับตัวล้อแม็กที่เป็นลายมาเวลนั่นเองนะคะ เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงนั่นเองนะ ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะ แล้วก็ตัว ด้านข้างของตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็กระจกมองข้าง ถ้าเป็นรุ่น XLS จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมาพร้อมกับตัว ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวกันสาดเราก็ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้จะติดให้ทั้งหมด 4 บานเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มอันนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ รับประกันอยู่ที่ 7 ปีนั่นเองนะคะ มีขนาดให้เลือกความเข้มอยู่ที่ 40 60 80% นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวมือจับประตูรุ่น XLS ก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับตัวนี้นะคะ ติดตั้งเพิ่มเป็นตัว เบ้ากันรอยนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวด้านข้างที่เป็นลายกราฟิกลายสติกเกอร์นี้นะคะ ลูกค้าสามารถออกแบบมาได้เลยนะคะ หรืออยากจะดูแบบที่เจ๊เอ๋มีให้เจ๊เอ๋ส่งให้เลือกเยอะเลยนะคะ ในส่วนของตัวลายนี้ลูกค้าก็เป็นเลือกออกแบบมาเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวฝาถังน้ำมันนะคะ ฝาถังของน้ำมันของเราจะติดตั้งเพิ่มในเรื่องของตัวกันรอยให้นะคะ แล้วก็เป็นเติมน้ำมันดีเซลนะคะ ตัวนี้สามารถเติม B7 ได้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ สามารถเติมน้ำมันดีเซลนะคะ ดีเซลได้ทุกเกรดเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวกระบะด้านท้ายนะคะ เราก็ติดตั้งเป็นในเรื่องของตัว roll bar เหล็กที่เป็นของ Outlander นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าตัว roll bar เนี่ยเรา ใส่น็อตไปเนี่ยเราไม่ได้เจาะนะคะ เพราะว่าเราจะมีช่องเจาะมาจากโรงงานแล้วนะคะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของจะเกิดสนิมไหมไม่มีนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้ก็ยังเป็นอัปเกรดเป็นไฟ LED นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นปีกผีเสื้อนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวครอบไฟท้ายให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงกระบะท้ายนะคะ จะเป็นในเรื่องของตัวกาบครอบไฟท้าย ตัวนี้เขาเรียกว่ากาบครอบ กับครอบกระบะท้ายนะคะ มาเป็นทรงเว้านั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมีรุ่นนี้ XLS จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ก็จะอยู่บนท้ายกระบะให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวอักษรคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้เราติดตั้งเป็นตัวอักษรอะคริลิกให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนกันชนท้ายนะเดิมๆแล้วตัวรุ่นนี้นะคะ มีกันชนท้ายมาให้อยู่แล้ว แต่ลูกค้าอยากได้เป็นกันชนเหล็กเพื่อให้ความบึกบึนของตัวรถ เพิ่มความบึกบึนให้กับตัวรถนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นทรง Data นั่นเองนะคะ หรือว่าไม่ชอบทรงนี้ก็สามารถแจ้งจ๊ะเอ๋ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจ๊ะเอ๋พามาดูภายในกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ในรุ่นของตัว XLS เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ ตัวนี้เราปกติแล้วภายในเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้ได้ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนั่นเองเป็นดำตัดด้วยสีแดงนะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะ ตัวนี้หน้าจอ Sync 4A นะคะ ของเราก็จะอยู่ที่ขนาด 10.1 นิ้วนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงหลังพวงมาลัยจะอยู่ที่ 8 นิ้วนั่นเองนะคะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านั่นเองนะคะ ลูกค้า แล้วก็มีปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัย ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ รุ่นนี้เป็นเกียร์ 6 สปีดออโต้นั่นเองนะ แล้วก็มาพร้อมกับในเรื่องของตัวช่องวางแก้วมีมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถปรับตั้งออโต้ได้ด้วยนะคะ ปุ่มตรงนี้นะ เป็นปรับตั้งออโต้ให้ด้วย เนาะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรุ่นนี้ที่จะรีวิวนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้ละเอียดเพิ่มเติมมากกว่านี้นะคะ หรืออยากจะชมรถนะสามารถมาหาจ๊ะเอ๋ได้เลยที่ฟอร์ดพระประแดงนั่นเองนะคะจ๊ะเอ๋ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สามารถนัดหมายโทรนัดหมายโทร test drive ได้นะคะ ลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02-428-5888